วันนี้จะเป็นการกินพันป่านะแมบนบอแมนประธานมาร,รีวิวเนี่ยกอนอื่นเฮานน่เขาจะต้องได้ใซส์อย่างก้อนแนย,ยู่ในพักเฮามีอย่างไงก็จะมีปลาพันปลาเนาะพันปลาก็จะประกอบมีพักพักสลัดหอมบัวหอมป้อมแล้วก็หอมลาบมักเลนนะแล้วก็มักแดงข้าวปุ้น<อ>ที่สําคัญทุกคนพัก ยู่อาศัยส mm ุก hmm. ูเน่พักใบเปานชาตินานๆวบๆเนาะเอากินน oh oh uh ี huh. oh. nice. uh ่ยจะอีกยงนึงเอากินก okay, ับธรรมชาติแบบนี้ทุกคนเห็นบ่เนี่ยเป็นแม่น้ำเนาะแม่น้ำชิลัยเย็นดีแค่อยู่ข้างน้ำนี่ซื่อๆก็เย็นดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะจำเที่ยวกินนะทุกคนว่าแซ่บขนาดใดนเดี๋ยวลองด้วยจำจำ ไหอครับิมิกับห้องมตัดเนี่นี่นี่นส่หมูนะฮะนี่ม่ดีกันปะนี่จะเป็นข้อพันป่าครับิกนะ sức nhỏ lên sức nhỏ lên bật chồng hai mươi con lên sức nhỏ lên à <laughs> uh. um. con, con lao họ đóng khoai chăm chèo geloder vào đây vào um. <laughs>